ถ้าคุณเป็นแดร็กคูล่า1วันคุณจะได้รับสารอาหารอะไรจากการกินเลือดบ้าง เลือดเนี่ยเป็นแหล่งอาหารชั้นเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเซลล์ต่างๆของร่างกายของเรา เนื่องจากว่าเลือดเนี่ยสามารถนำส่งตัวสารอาหาร แล้วก็แร่ธาตุต่างๆเนี่ยไปสู่ร่างกายของเราได้ แต่ทีเนี้ยมาดูซิว่าถ้าสมมุติว่าเราทานเลือดเหมือนแดร็กคูล่าทำเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างจากการกินเลือด อันดับแรกเลยนะครับก็คือโปรตีน ตัวฮีโมโกลบินของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากพันธะของตัวโปรตีน โปรตีนชนิดนี้นะครับทำหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ดังนั้นการบริโภคโปรตีนจะสามารถทำให้เราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างกล้ามเนื้อให้เราได้ เหมือนอย่างการทานเนื้อสัตว์เลยครับ อันที่ 2 คือธาตุเหล็กนะครับที่มาในรูปแบบฮีมที่ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมได้ง่ายธาตุเหล็กนี้เองนะครับจะทำให้เราเนี่ยไม่มีภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กนะครับ การดื่มเลือดจึงเหมือนการทานอาหารเสริมที่มีธาตุเหล็กสูงครับ อันดับที่ 3 วิตามินและเกลือแร่ วิตามินตัวที่เราพบได้มากๆเลยก็คือวิตามิน B12 วิตามิน B12 นะครับจะมีส่วนช่วยในกระบวนการการสร้างเม็ดเลือดและระบบประสาทครับ โพแทสเซียมนะครับมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบกล้ามเนื้อและหัวใจครับ และสุดท้ายโซเดียมซึ่งจะมีผลต่อการควบคุมสมดุลของของเหลวในร่างกายครับ อันดับที่ 4 นะครับ เลือดเองเนี่ยจะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวน้ำเนี่ย 90%เลยทีเดียว ดังนั้นการดื่มเลือดเนี่ยจะสามารถทำให้เราเนี่ยไม่มีภาวะขาดน้ำได้ครับ อันดับที่ 5 นะครับก็คือพลังงาน ตัวเลือดเองเนี่ยนอกจากมีส่วนของแร่ธาตุต่างๆ แล้วยังคงมีส่วนของตัวกลูโคสซึ่งเป็นน้ำตาลทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ การดื่มเลือด 1 ลิตรเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้พลังงานถึง 650 แคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่าได้กับเบอร์เกอร์ 1 ชิ้นเลยนะครับสำหรับแดร็กคูล่าเนี่ยเลือดไม่ใช่เป็นเพียงแค่แหล่งพลังงานของร่างกายนะครับ แต่เป็นแหล่งของชีวิตที่เชื่อมโยงกับความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายของตัวเอง และชีวิตที่เป็นอมตะ แต่สำหรับเรานะครับซึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาการดื่มเลือด 1 วันเนี่ยก็คงเหมือนการดื่มซุปโปรตีนแบบเข้มข้น ถึงแม้ว่าเลือดเนี่ยจะเป็นแหล่งของสารอาหารที่ดี แต่ว่าการได้รับเลือดเนี่ยปริมาณมากจนเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อเราได้เหมือนกัน อันดับแรกเลยคือสารพิษที่อาจจะตกค้างอยู่ในกระแสเลือด ซึ่งเรารับมาเป็นช่วงต่อจากเขาอีกที อันดับที่2นะครับถ้าเกิดเราได้รับธาตุเหล็กมากจนเกินไปจากการดื่มเลือดเนี่ยอาจจะทำให้เราเกิดภาวะฮีโมโครมาโตซิสได้ และสุดท้ายนะครับโรคติดต่อหลายอย่างเนี่ยส่งผ่านทางเลือด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C ซิฟิลิสหรือแม้กระทั่งโรค HIV หรือ AIDS นั่นเอง ฉะนั้นการดื่มเลือดหรือว่าการบริโภคเลือดเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับเชื้อโรคในส่วนนี้เข้ามาได้ด้วย ขอเตือนนะครับว่าการดื่มเลือดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ควรทำหรือว่าทดลอง ดังนั้นอย่าหาทำนะครับ